สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูรถตู้เข้าใหม่นะคะ ตู้ทึบลูกค้าค่ะ รถขนส่งเชิงพาณิชย์นะคะ ที่ทุกท่านถามหาเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย คันนี้สภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม บอกเลยว่าเป็นรถปี 2022 ค่าตัวน้องอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 เลย ใครที่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ของรถคันนี้ลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ 090 ค่ะ 324 7586 นะคะ 090 324 7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาคุยกันเยอะๆเลย ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ ในส่วนของตู้นะคะ คันนี้ความสูงจะอยู่ที่2เมตร10นะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมวิ่งงานด้วยนะคะ ใครที่อยากได้ก็คือเป็นตู้ใหม่แกะกล่องเลย ด้านนอกก็จะเป็นอลูมิเนียมอย่างดี ด้านในเป็นไม้กระดานอัดอย่างดีนะคะ และที่สำคัญเราจดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้ไปวิ่งขนส่งนะคะ แนะนำเลยคันนี้เกียร์ออโต้ขับสบายมากนะคะ แล้วรถของเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตรวจเจอซื้อคืน 100% เลย เดี๋ยวไปชมทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้กันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่กระจังด้านหน้านะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ในส่วนของโฉมหน้าหมูป่าสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ดวงไฟไฮโดรเจนนะคะ ไร้คราบเหลืองเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีขาวสวยมาก โลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะ บอกเลยว่าส่งรถให้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่แล้วก็ส่งรถให้ถึงที่กันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะทั้ง4เส้นนะคะ มาพร้อมล้อกระทะเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะ เข้าได้ทุกขนส่งเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวเม็ดทับทิมอยู่ด้านข้าง กระจกด้านข้างเป็นสีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มือจับเป็นสีดำด้านนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะ ภายในกว้างนะ มาพร้อมตัวเบาะผ้านะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำให้ซ้ายฝาเรียบร้อย มีช่องเก็บอุณหภูมิให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็สามารถเปิดได้ แล้วก็มีคู่มือมาให้เดิมๆจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็คุมโทนด้วยสีดำภายในสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะคะ เรียงชิดติดกันสวยๆแบบนี้เลย ของแท้เดิมจากศูนย์นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ รอบๆคันกันต่อเลยนะคะ คันนี้ ในส่วนของตู้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตู้ของเพลงการช่างนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นอลูมิเนียม ด้านในก็เป็นไม้กระดานอัดนะคะ ในส่วนของล้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นล้อเดิมโรงงานเลยยางใหม่4เส้นนะคะ สภาพสวยรอบคันเลยพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของกันชนหลังมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตู้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตู้ใหม่แกะกล่องจ้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ภายในตู้นะคะ อันนี้เป็นไม้กระดานอัดอย่างดีเลย ความสูง2 เมตร 10นะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์ก็คือสภาพใหม่มากพร้อมใช้งานเลยนะคะ เปิดออกมานี่เลยตู้ใหม่แกะกล่องนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ 090 ค่ะ 324 7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ มือจับดำด้านนะคะ แล้วก็ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตขอบประตูก่อนเลย นี่เรียงชิดติดกันสวยๆแบบนี้ของแท้เดิมจากศูนย์นะคะ วิธีการดูนิ้วสอดเข้าไป ถ้ารูด้านในตรงกับรูด้านนอกของแท้เดิมโรงงานแน่นอนไม่ได้มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวเบาะก็คือเป็นเบาะผ้าสภาพเบาะคือสวยแต่งตึงเลย รอยย่นรอยยับไม่มีนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานก็คือรอยรารอยเจิมไม่มีค่ะ กุญแจมีมาให้1ดอกนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ส่วนของพวงมาลัย นะคะ power นี่นะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูกันสักนิดหนึ่ง อันนี้เครื่องเงียบมากนะคะ คันนี้วิ่งใช้งานไปนะคะ อยู่ที่ 139,419 กิโลเมตร ไมล์แท้ 100% มาพร้อมพวงมาลัย power นะคะ คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนเป็นหน้าจอสัมผัสเรียบร้อย ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ นี่
I've reached the end. Girl, I'm tired of picking your side and shit.
เครื่องเสียงเสียงดังฟังชัดมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมช่องใส่แก้วน้ำให้2ช่องนะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายมาก ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ฝ้าเพดานรอยราวรอยเจิมไม่มีค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนลูกค้ารับรถไปเรามีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า 30 จุดนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆของตัวรถนะคะ เราเช็คให้หมดเลย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองแค่ 999 บาทเท่านั้น มีโปรขับฟรีด้วย 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะคะ ส่งรถให้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีบัตรฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานด้วย และโปรอื่นๆอีกมากมายเลย ใครจะเข้าไปดูรถสาขากรุงเทพลูกค้าสามารถแวะเข้าไปดูได้นะคะ สาขากรุงเทพจะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ถนนเส้นมิตรไมตรีเลยค่ะ แล้วก็จะมีสาขาโซนภาคใต้นะคะ ก็จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานีอยู่ติดกับสี่แยกไฟแดงตาปานในเมืองสุราษฎร์ แล้วก็จะมีสาขาน้องใหม่เลยนะคะ ทางไปสนามบินสุราษฎร์ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะคะ รถของเราออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยากและก่อนลูกค้ารับรถไปเรามีตรวจรถจากทีเชอร์นะคะ ประเทศเยอรมนี ตรวจรถให้ลูกค้านะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานมากกว่า 274 จุดอีกด้วย มีใบเซอร์รองรับเรียบร้อยนะคะ แล้วรถที่ร้านของเราบอกเลยว่าการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตรวจเจอซื้อคืน 100%ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องของรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นที่เปิด ฝากระโปรงหน้าแล้วก็ที่เปิดถังน้ำมันนะคะ นี่เลยภายในเป็นระบบไฟฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะสำหรับคันนี้ มาตอนที่ห้องเครื่องเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ต้องสต็อปไปนะคะ ใช้มือเดียวเปิดไม่ได้นะคะ อันนี้ฝาครอบเครื่องเดิมๆจาก Toyota เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิม หัวน็อตเดิมโรงงานค่ะ คันหน้าตรงๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม แก้มซ้ายแก้มขวาไม่โดนชนมาแน่นอน สภาพห้องเครื่องคือสวยมากนะคะ ของแท้เดิมโรงงานแน่นอน ไม่ได้ผ่านการชนมานะคะ ตรวจเจอซื้อคืน 100% หม้อแบตเตอรี่ถ้าเสื่อมก็คือเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ฝากระโปรงหน้านี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องหมายมกจุดแต้มสีนะคะ ตัวแผ่นเพจเลขตัวถังเลขตัวเครื่องนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แผ่นระบายความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ย้ำสเปคอีกครั้งนะคะ คันนี้เป็นในส่วนของ TOYOTA REVO Single Cab นะคะ คันนี้ 2.4 ค่ะ ปี 2022 ค่าตัวน้องอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้ค่ะ จดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมวิ่งงานได้เลย ใครที่อยากได้คันนี้แล้วติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ เจอกันอีกทีนึงคลิปหน้านะคะ พาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ